สนับสนุนโดย
กรมทรัพย์สินทางปัญญา เมืองไทย เมืองนักคิด
เวิลด์แก๊ส เคียงข้างสร้างรอยยิ้ม
พี่ว่างานครีเอทีฟไทยเนี่ยเรียกได้ว่าเก๋าอะและเจ๋งอะค่ะก็จะเป็นของฉันอย่างเงี้ยฉันจะเป็นตัวของตัวเองแล้วก็ก็กลายเป็นที่ยอมรับ ฝรั่งชอบให้รางวัลตบมือให้เขาตบมือให้กับความเป็นตัวของตัวเอง พอขึ้นปีสี่ปุ๊บเนี่ยก็สมัครงานอีกเลยอืมก็ยังเรียนไม่จบเหมือนกันพี่ก็สมัครงานแล้วก็
ที่เลอเบเน็ตเหมือนกัน
เออไม่ตอนนี้ไปสมัคร The Mall Department Store
ครับ
อืมที่พี่ไม่สมัครเอเจนซี่โฆษณาเพราะพี่กลัว <laughs> พี่กลัวอีกแล้วคือพี่ความรู้สึกว่าพี่ไม่มีความรู้อะไรเลยที่จะสามารถใช้ให้เป็นประโยชน์กับเอเจนซี่โฆษณานั้นๆที่เขารับเราไปได้แต่พี่เรียน marketing มาพี่รู้ว่าพี่มีความรู้อะไรพี่รู้ว่าพี่จะสามารถใช้ความรู้เนี่ยเป็นประโยชน์กับบริษัทที่พี่จะไปสมัครงานได้ก็เลยไปสมัครที่ที่ที่เดอะมอลล์แล้วก็ ผู้จัดการเขาก็รับรับเข้าทำงานนะคะอยู่ในแผนกเรียกว่าบริการการตลาด
ครับ อันนี้ได้เริ่มใช้ความคิดสร้างสรรค์ในมุมมองที่แปลก
โอ้โห สุดยอด
ของเราบ้างหรือยังฮะ
เต็มที่เลยค่ะคือทำทุกหน่วยเลยพี่ทำทุกหน่วยตั้งแต่คิดชื่อธีมในการลดราคาต่างๆลดกระหน่ำนะคะลดระห่ำอะไรต่างๆเนี่ย <laughs> ทำไปปีครึ่งนะคะทำที่เดอะมอลล์ไปปีครึ่งบอกกับตัวเองว่าเอ๊ะเราได้เราได้เวลาที่เราจะไป เอเจนซี่จริงๆแล้วที่แรกที่ที่รับพี่ไปเป็นครีเอทีฟเลยก็คือที่ เอ็ม เอ็กซ์ and Grey
ครับ
ค่ะพี่ก็เลยได้เริ่มงานที่ได้ชื่อว่าเป็น Copywriter เต็มตัว
พอได้ไปทำจริงๆแล้วชอบไหมฮะ
ชอบมากค่ะเหมือนแบบโอ้ได้อย่างใจอะอารมณ์แบบโอ้โหนี่คือความสมหวังอะความสมหวังของชีวิตที่
อืม
มีแต่ความกลัวตลอดสุดท้ายโอ้ฉันได้ทำแล้วฉันได้อยู่ในเอเจนซี่โฆษณาฉันได้ทำงานโฆษณาที่ฉันชอบไปตั้งแต่เด็ก เราได้เข้าไปทำวงในในเอเจนซี่โฆษณาแล้วได้ทำในตำแหน่งที่เราใฝ่ฝันแล้วนะฮะ
ครับ
เรากลัวจะทำได้ไม่ดีอืมแล้วคือตอนกลางวันเนี่ยคือทุกคนก็จะยุ่งพี่ก็จะยุ่งในงานที่เขารับผิดชอบอะไรเงี้ย
อืม อืม
เออแล้วเราจะไปแบบพี่ขอพี่มาช่วยสอน <laughs> ก๊อปปี้หนูหน่อยคือมันไม่ได้อะพอพี่เขากลับบ้านไปเงี้ยพี่ก็พรุบเลยเข้าห้องเขาเลยพรุบก็ไปเปิดดูทุกอย่างที่เขาเขียน
ลื้อเหรอลื้อเหรอ
อ่านเลยพี่เขาเขียนอะไรอุ้ยดีว่ะเฮ้ยภาษาสวยจังเลยอ่ะพี่คนนี้เสร็จอ่ะไปพี่คนนึงอะไรเงี้ยคือกลับบ้านดึกทุกวัน สำหรับพี่พี่คิดว่าเฮ้ยถ้าเรามั่นใจมาสมัครงานที่บริษัทนี้แล้วเขารับเราแล้วเนี่ยเราต้องทำให้ดีที่สุดคือเอเจนซี่โฆษณาเนี่ยเขาจะมีงาน pitch คือการแข่งขันกันเพื่อให้ได้ลูกค้ารายนี้สมัยก่อนเนี่ย pitching ทีนี้เนี่ยเอเจนซี่โฆษณาเนี่ยเขียนไปถึงถึงแผนการตลาดให้ลูกค้าเลยเป็นโอ้โหเป็นหลายร้อยหน้าเลยปึ้งอย่างเงี้ยพี่ก็จะเป็นอาสาสมัครขอขออยู่กับเลขาเพื่ออ่านอ่านปุ๊บรีตรวจให้
ทำไมอ่ะทำไมเราถึงอยากอยู่
เพราะอยากรู้
อ๋ออยากรู้ว่าเขียน
อืม
pitching กันยังไงอ๋อ
ยังไง ไอ้
อ่า
กลยุทธ์กลยุทธ์นี่ยังไงกลยุทธ์คืออะไรอะไรยังไงเพลินเลยได้ความรู้เต็มเลย
อ่า <laughs>
คือคนคนพี่ๆที่เขาทำงานอยู่ในบริษัท เอ็ม เอ็กซ์ เกร ในตอนนั้นเขาก็เห็นเราเป็นเด็กเป็นเด็กที่ขยันมากผิดมนุษย์มนามากอะไรเงี้ย <laughs> พี่บอกว่าพี่ยังไม่ได้รางวงรางวัลอะไรนะคือแต่เอ็นซี่แย่งตัวตึมเลยอ่ะ
เออ โฆษณาชุดแรกๆที่เรารับผิดชอบในการเขียนคำให้มีอะไรบ้างครับ
กระเบื้องโอลานเนี่ยค่ะยังยังยังฉายอยู่เลยอ่ะกระเบื้องโอลานตาลูกโลกเนื้อแน่นหนาปึก
เนี่ยคือคำที่พี่จูดี้รับผิดชอบป่ะครับ
อืม อืม คือพี่รับผิดชอบทั้งทั้งหมดเลยทุกคำทุกคำ dialogue อะไรด้วยหมดหมดทุกอย่างเลย
อ๋อ copywriter นี่คือรับผิดชอบทั้งหมดทุก dialogue ที่พูดในภาพยนตร์โฆษณา
อืมทั้งหมด ใช่ค่ะ
ฝากไว้ก่อนโอลาน
เคยมีไหมครับที่ทำโฆษณาออกมาแล้วกลับไปดูมันอีกทีนึงแล้วรู้สึกว่าเออวันนั้นเราทำแล้วแบบ
อืม
ไม่ตอบโจทย์ในสิ่งที่ที่เป็นนะตอนนั้นเลยคือพอเรากลับมาดูผลงานเรานะ
อืม อืม อืม
อะไรเงี้ยมีไหมฮะ
ไม่ค่อยมี <laughs> อืมว่าจะถามนะ
รู้สึกชอบมันแล้วใช่ไหมฮะมันลงตัวแล้วใช่ไหมครับ
อืม ส่วนใหญ่แล้วจะทำอย่างจนถึงที่สุดนะคะหมายถึงว่าถ้ายังไม่ on air เนี่ยถ้าฉันเห็นว่ามันยังมีข้อบกพร่องหรืออะไรอยู่ฉันจะก็จะแก้ไปตลอดฉันจะแก้ไปตลอดนะอย่างถ้าเป็น copywriter เนี่ยนะคะคือเขียน copy แล้วขายลูกค้าผ่านแล้วนะคะลูกค้าผ่านแล้วกลับมาเฮ้ยไม่ยังไม่ดีแก้ใหม่แก้ใหม่บอกให้ อีส่งมาให้ลูกค้าอีก เอ อี ก็ก็ลูกค้าซื้อไปแล้วก็มันไม่ดีแล้วอันนี้มันดีกว่าอะไรเงี้ยเออ
เออเออ
ก็แบบเอ อีก็เอาไปขายก็แบบไม่พอใจอะไรเงี้ยเออแบบแต่ลูกค้าพอใจ <laughs> ส่วนใหญ่แล้วเพราะเพราะว่ายิ่งทำอย่างนี้ลูกค้าก็จะยิ่งเห็นว่าเออเขาไว้ให้ความไว้ใจกับคนคนนี้ได้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม ยกตัวอย่างเรื่องของมุมมองของพี่จูดี้ให้เราฟังหน่อยได้ไหมครับอย่างโฆษณาตัวหนึ่งของสสสมั้งเรื่อง
อืม
จนเครียดกินเหล้าอะไรเนี่ย
จนเครียดกินเหล้า
เริ่มแรกโจทย์ที่ทางสสสให้กับพี่จูดี้มาคืออะไรครับ
ปีนั้นเนี่ยโจทย์ที่มาก็คือรู้สึกก็เป็นงดเหล้าเข้าพรรษาค่ะพอดีตอนนั้นข้างๆออฟฟิศก็มีคนงานก่อสร้างกำลังทำออฟฟิศอ่ะกำลังทำออฟฟิศใหม่กันอยู่อะไรเงี้ยแล้วตกเย็นก็ประจำเลยเห็นแบบทุกเย็นเลยเออก็นั่งกันตอนนั้นโอ้ตอนนั้นคำที่มัน
อืม ซัดสุราเออ
ขึ้นมาในหัวก็คือแบบจนกลุ้มกินเหล้าก็เลยเอ่อเอาไปขายลูกค้าก็ลูกค้าก็ซื้อ
อืม
ลูกค้าก็ซื้อเลย
จนเครียด
อืม รู้ กินเหล้า
จนเครียด
อืม เลิกเหล้า อืม
แต่ที่เนี่ยประหลาดอย่าง
อ่า
รางวัลโฆษณาที่นี่วางอย่างกับเป็นของเล่นครับคุณผู้ชมครับ
ใส่ตะกร้า
คือมันเยอะขนาดไม่รู้จะไปเก็บยังไง